อนุทินเตรียมโหวตไม่เห็นด้วยนำกัญชากลับเป็นยาเสพติด อนุทินเผยแจ้งนายกทราบเตรียมโหวตไม่เห็นด้วยนำกัญชากลับเป็นยาเสพติดในที่ประชุมปปส.ข้องใจกระทรวงสาธารณสุข เปลี่ยนความเห็นกลับไปกลับมาวันที่ สิบแปด กรกฎาคม หกสิบเจ็ด ที่ทำเนียบรัฐบาลนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวถึงกรณีที่พรรคภูมิใจไทยโหวตเห็นชอบร่างพรบงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านโครงการดิจิทัลวอลเล็ตดังนั้นพรรคเพื่อไทยควรต้องสนับสนุนนโยบายของพรรคร่วมรัฐบาลด้วยหรือไม่โดยเฉพาะนโยบายกัญชาของพรรคภูมิใจไทยว่าโดยหลักการต้องสนับสนุนนโยบายซึ่งกันและกันแต่เรื่องของกัญชาเป็นเรื่องระดับกระทรวงยังไม่ใช่เรื่องของรัฐบาลตนได้ชี้แจงต่อนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ว่าพรรคภูมิใจไทยมีความไม่สบายใจตรงไหนบ้างยังมีข้อมูลและการศึกษาอีกเยอะก่อนที่จะตัดสินใจนำกัญชากลับไปเป็นยาเสพติดและตนได้เรียนไปว่าในส่วนของตนซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยต้องเข้าไปลงมติในคณะกรรมการประกันและปราบปรามยาเสพติด ปปส. คงสงวนท่าทีและโหวตไม่เห็นด้วย ผมได้กราบเรียนนายกในฐานะหัวหน้ารัฐบาลเพราะเรื่องนี้ไม่ได้เข้าคณะรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีแต่เป็นเรื่องอยู่ที่ปปส.ซึ่งมีนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกและรัฐมนตรีว่าการพลังงานเป็นประธานและมีรัฐมนตรีหลายท่านอยู่ในคณะผมก็ต้องแจ้งให้นายกทราบก่อนว่าผมไม่สามารถให้ความเห็นชอบให้นำกัญชากลับไปเป็นยาเสพติดได้เพราะยังมีอะไรที่ไม่สมบูรณ์อยู่กรรมการที่เคยเอากัญชาออกจากยาเสพติดและกรรมการที่ตั้งเรื่องเพื่อที่จะดึงกัญชากลับไปเป็นยาเสพติดก็เป็นชุดเดียวกันและกรรมการปปส.ชุดนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นชุดเดียวกันอยู่ ดังนั้นควรจะมีข้อมูลเพิ่มมากขึ้นในการตัดสินใจเรื่องสำคัญเช่นนี้จริงๆเรื่องนี้ไม่ควรเริ่มนายอนุทินกล่าวเมื่อถามว่าภายหลังจากแจ้งนายกไปแล้วนายกมีท่าทีอย่างไรนายอนุทินกล่าวว่านายกบอกว่าต้องไปคุยกันเดี๋ยวไปดูจะรับฟังเหตุผลจากฝั่งพวกตนอย่างไรบ้างซึ่งนายกตอบได้เท่านี้ตนก็ต้องเคารพแล้วซึ่งในการประชุมกรรมการปปส.โหวตก็แพ้แต่เราก็ต้องมีท่าทีของเราและการโหวตการนำกัญชาออกจากยาเสพติดเมื่อสองปีที่แล้วมติก็เป็นเอกฉันท์โดยมีนายวิษณุเครืองามอดีตรองนายกเป็นประธานซึ่งตอนนั้นนายวิษณุได้ให้แนวทางต่างๆมากมายในการที่จะนำกัญชาออกจากยาเสพติดซึ่งก่อนที่จะนำเรื่องเข้าปปปลาสอเสือในตอนนั้นตนก็เคยปรึกษาซึ่งปปปลาสอเสือก็อยู่ในนั้นถือว่าก็รับฟังความคิดเห็นและข้อมูลครบถ้วนเมื่อถามว่าจะมีการประชุมคณะกรรมการปปส.วันไหนนายอนุทินกล่าวว่ายังไม่ได้นัดวันและยังไม่รู้ว่าเป็นวันไหน เมื่อถามว่าได้คุยนอกรอบกับนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขหรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่าไม่ต้องคุยเพราะคนหนึ่งอยากทำแบบนี้ส่วนอีกคนก็อยากทำอีกแบบเดียวจะขัดแย้งกันซึ่งเราขัดแย้งไม่ได้ขอย้ำว่าเราเห็นต่างได้แต่ขัดแย้งไม่ได้นายอนุทินกล่าวด้วยว่าประเด็นกัญชาไม่เกี่ยวกับพรรคร่วมรัฐบาลอย่าไปเชื่อมโยงกันเป็นเรื่องของคนทำงานตนเคยอยู่กระทรวงสาธารณสุขมาก่อนข้อมูลการนำกัญชาออกจากยาเสพติดก็มาจากกระทรวงสาธารณสุขซึ่งมีคณะกรรมการที่มีปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานที่เห็นชอบกัญชากลับไปเป็นยาเสพติดแต่เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงท่านใหม่เข้าไปทำไมจึงไม่นำข้อมูลเดิมให้รัฐมนตรีท่านใหม่ทราบซึ่งตนก็เห็นว่าข้อมูลยังไม่พอแต่ถ้าข้อมูลใหม่เข้ามาสังคมถูกทำลายโดยกัญชาเต็มบ้านเต็มเมือง หรือกัญชาไม่มีประโยชน์ใดๆเลยไม่มีสรรพคุณทางยามโนทั้งนั้นรักษาใครไม่ได้ถ้าข้อมูลเป็นแบบนี้เราก็ต้องยอมให้นำกลับไปเป็นยาเสพติดเมื่อถามว่าสาเหตุที่ต้องนำกัญชากลับไปเป็นยาเสพติดเพราะพรรคเพื่อไทยเคยหาเสียงเอาไว้มองอย่างไรนายอนุทินกล่าวว่าทุกคนทุกพรรคมีนโยบายหมดถ้ามีความเห็นต่างกันเราก็ต้องเอาข้อมูลมาพิจารณา